สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja DIY อีกเช่นเคยค่ะ เมื่อเราหลงรักบอนสีนะคะ ช่วงนี้ก็มีบอนสีมาแนะนำ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนะคะ เพิ่งเข้า วงการมา แล้วก็มาหาบอนสีสะสมนะคะ ก็ขอแนะนำบอนสี ที่มีความสวยงามอีกชนิดหนึ่งให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะสำหรับมือใหม่เลย บอนสีนะคะ บอนสีที่มีชื่อว่านางไหมเนี่ย โอ้โห ตอบโจทย์มาก สามารถเลี้ยงได้ง่ายนะทุกคน เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ นางไหมเนี่ย บอนสีนางไหมเนี่ยก็จะอยู่ในตับของ ขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นบอนป้ายนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะคะ เรามาดูลักษณะใบของเขากันเลย อันนี้เราก็จะมีอยู่1ต้นนะคะ แล้วก็จะ นำมารีวิวนะคะ นี่ ตอนเลี้ยงก็เลี้ยงแบบต้นเล็กๆอยู่นะ พอเขาโตเราก็สามารถนำมารีวิวนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักแหละ เป็นคนที่ชอบซื้อบอนสีต้นเล็กๆมาปลูกมาเลี้ยงดูนะคะ เพราะว่าอะไรเมื่อเราซื้อต้นเล็กมานะคะ บางทีเราได้ลุ้นได้ดูเขาทุกวัน ได้ดูการเจริญเติบโตของเขาทุกวัน แล้วเราก็จะได้เก่งและได้รู้ว่าเขาเลี้ยงแบบนี้ เขาดูแลแบบนี้เขาโตเร็วนะอะไรเราก็ จะเก่งไปเองนะคะ ถ้าเลี้ยงต้นเล็กนี่ ถ้าเลี้ยงต้นเล็กโตเนี่ย เราก็จะหาแต่สะสมต้นเล็กๆมาเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเบบีเบบีทั้งนั้นนะ เมื่อเขาโตแล้วเราก็จะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ อย่างวันนี้ก็คือนางไหม ก็มาดูลักษณะใบค่ะ นี่ ลักษณะใบ นางไหมนะคะ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หว่างหูแบบนี้นะคะ ไม่ได้ชิดนะ สะดือนะคะ สะดือก็จะเป็นออกสีแดงๆช้ำๆค่ะ ลักษณะใบก็จะปลายแหลมค่ะ ปลายแหลมแบบนี้นะคะ ต่างจากพระนครนะ เป็นบอนป้ายเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่พระนครใบของเขาจะกลมนะคะ ไม่ได้ปลายแหลมแบบนี้นะ แล้วก็ เขาเป็นบอนป้ายก็จะป้ายนี่ป้ายสีแดงเหมือนเราทาสีไว้อะค่ะ เขาเรียกว่าบอนป้าย แล้วก็ พื้นใบก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีจุดเม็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 ดสีขาวกระจายอยู่ ทั่วใบเลย ไม่ว่าจะเป็นตรงป้ายสีแดงนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงป้ายสีแดง แล้วก็พื้นสีเขียวก็จะมีจุดเม็ดแบบนี้นะคะ ทำให้เขาสวยงามมากเลยค่ะ แต่ละใบก็จะป้ายเล็กป้าย น้อยป้ายใหญ่ป้ายไม่เหมือนกันนะคะ จึงทำให้เขาสวยนะคะสำหรับบอนป้าย มาดูก้านใบของเขาก้านใบก็จะออกเป็นสีดำเลยค่ะ ออกเป็นสีดำเลยนะคะ มาดูข้างหลังใบ ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างฟอร์มนี้ก็มีอยู่3ใบ แรกๆเขาก็จะใบเป็นแบบนี้นะคะ นี่พอเริ่ม ป้ายสีแดงมาก็เริ่มสวย และใบก็จะเริ่มเป็นแบบนี้ค่ะ บอนสีนางไหมนะคะ ตอน4เดือนที่แล้วนะคะ ตอน4เดือนที่แล้ว ตอนนี้เราได้ทำคลิปนี้ก็คือเดือนมกราคม 2565 ย้อนหลังไปอีก4เดือนที่แล้วเนี่ยบอนสีนางไหมก็ช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ 2564 นั้นนะคะ โอ้ก็ต่างมีผู้คนตามหานะคะ แล้วก็ทำให้ราคาของบอนสีนางไหมนะคะ โอ้ราคาขึ้นสูงเลยนะคะ ตอนนั้นนะ ถ้าต้นแบบนี้เนี่ย800 900เลยนะตอนนั้นน่ะ แต่ตอนนี้หาสะสมได้ง่ายแล้วนะคะ อยู่ที่ 550 ประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้อยู่ที่ ประมาณนี้นะ อันนี้เขาเป็นไม้ แยกหน่อนะ มีหัวแล้วค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือ เข้ามาชื่นชอบบอนสีเพิ่งเข้ามาเนี่ย ช่วงนี้ก็เก็บสะสมได้ง่ายเลย ราคาไม่แพงแล้วนะคะ สำหรับส่วนผสมดินปลูกนั้นนะคะ ก็จะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นดินถุงหรือดินร่วนที่เรามีก็ได้นะคะ แล้วอย่างที่สองก็เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ลองไปดูอยู่ที่ร้านที่เขาขายต้นไม้นะคะ เขาจะมีดินถุงที่เป็นดินผสมใบก้ามปูขายอยู่นะคะ แล้วอย่างที่3ถ้าเรามีใบมะขามหมักหรือว่าใบมะขามเก่าก็ได้ เราก็ผสม ปลูกลงด้วยกัน แล้วถามว่าปุ๋ยใส่ปุ๋ยอะไรก็แนะนำให้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ เขาก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงนอกตู้เราก็ใช้จานรองนะคะ ถาด ก็ใช้จานรองถาดรองก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่เรามีที่สามารถรองน้ำได้นะคะ นี่เราก็ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ครึ่งข้อนะคะ ประมาณนี้ ต้องดูกระถางด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เราก็เอาลงแบบนี้นะคะ เราก็จะรองไว้ให้เขาแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เข้ามาแนะนำบอนสีนางไหมให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ สวัสดีค่ะ